ใครที่อยากทำเสื้อโปโลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตสีกันครับว่าที่ร้าน jrfabric เรามีสีอะไรบ้าง และสำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบเสื้อโปโลที่เนื้อหนาแนะนำเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นผ้า Cotton จุติ ตัวผ้านะครับจะมีความยืดหยุ่นบางเบาสบายระบายอากาศได้ดีนะกลมสีดำเป็น2พับนี้เลย ใครที่ชอบเป็นเนื้อหนาขึ้นมานะครับแนะนำเป็นตัวนี้นะครับจะมีความหนาของเนื้อผ้าขึ้นมาอยู่ที่ 220 กรัมนะครับก็ลงมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวนะครับเป็นผ้าจุติเหมือนกันครับใครที่ชอบความหนาขึ้นมา แต่ระบายอากาศยังดีอยู่นะครับเพราะเป็น Cotton แท้ 100% ก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับ อันนี้นะครับจะเป็นผ้าจุติตาเล็กนะครับ สีแดงเนื้อ Cotton เลย และหากใครนำผ้าจุติไปแล้วยังไม่มีปกนะครับ ก็สามารถสอบถามและปรึกษาได้นะครับ ผ้าทำเสื้อโปโลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ Cotton เนื้อหนาหรือบางก็สามารถติดต่อได้ที่ jrfabric Fanpage ได้เลย หรือโทรมาที่ 0981465963 ครับ JR Fabric เรายินดีให้บริการครับ